แม่
<laughs> อืมเดี๋ยวข้าวหอม ยายกับหลานจะพาไปเที่ยวยโสเด้อพี่น้องวันนี้ กลัวฝนจะตก เราก็เลยแวะแป๊บหนึ่งมายามกันเนาะโดนๆเดี๋ยวผ่านมาเถอะหนึ่งนั่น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 ฮึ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  ถอยบาทนี่ถอยบาทนี่ถอย ถอยยางไว้ <laughs> มันสิใส่ ฮึฮึ มันนอนอยู่ห่มพุ่นล่ะเด็กน้อยไปไกลมันมันสิว่าหมามันสิตื่น อืมมากันยางมาเบิ่งบรรยากาศ อืมนะ ฝนน่ะฟ้าน่ะพี่น้องเบิ่ง มืดแหล่มา พอดีละพักยก พักยกจะข้าวหนึ่ง ร้านค้าอยู่ไหนอ่ะ ก็สิอยู่โค้งทั้งพุ่นแล้วทางนี้ว่าแม่นท้ายหมู่บ้านแล้วบ่
ก็สิบ่ได้ไว้กลับอยู่
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะโอ้
บักม่วงบ่อืดดอก
ยไปหมุนฟ้าหมุนดง จักน้ำจ้ะ
พ่อลาไปให้กินสวบเนี่ย มันสิบ่ได้มายามกันอีกเด้บักม่วงหมดบ่มาเด้
ได้กินเรื่อยอยู่ดอก อยู่บ้านก็มีอยู่
บักม่วงหมดบ่มาเด้สิโทรมาถามก่อนมีบักม่วง บักม่วงหมดแล้ว
เอาเบิ่งเบิ่งฝนสิมาเหรอยายต้นหยังล่ะบัดนี้คือคนโคนมาทางนี้ ฮะ
เกิดบ่แม่
ลอยสิลอยไว้ท่ากะย่านบ่เว้
ต้นนี้หยังคือคนโคนมาทางนี้
ไหน
นี่ เป็นตะ
ต้นยางตัวนี้
เป็นโอ้ต้นยางบ่นี่
เอาบ่รู้จักหอต้นยาง
เออน่ะเห็นว่าข่อยกรีดยาง
โอ้ มันสิงวยแล้วเด้น่ะนะ เป็นตะงวยบ่พุ่นน่ะ เอาต้นยางเข้ามาปลูกในบ้านบัดนี้นี่ ติโอ้นั่นนี่นี่นี่กระป๋องยางโอ้ยคนบ่เคยมียางเนาะฮือ
เอาไว้ให้ลูกมันหัก
ติโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้เพิ่นเฮ็ด พุ่นน่ะ โอ้มันเป็นสิก็คนบ่เคยมียาง <laughs>
ตามมาไว้หามันจะหักมันโยนดอกมือมันไม่สะดอก
โอ้
เลยปลูกไว้เฮียนน้ำ
ติ เอาคือเฮ็ดดีแท้ละเอามาปลูกไว้อยู่เรือนพร้อม ไม่ลงไม่ไม่ขึ้นไปนะคะลงมานะคะ อ่ะมดแดงสิกัดเอาละเอาละไปมนยังเดี๋ยวนี้
กำลังแตกนี่นี่ล่ะ
เอาฟ้าลั่นเบิ่งมันฝนสิตกอันมันแตก
เอา
มันแตกเลยฟ้าห้องแล้วว่า
หางแดงตัวนี้
นี่ <laughs> ก็กันยังมามดแดงสิกัด <laughs> มดแดงสิกัดเนาะ เบิ่ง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 มืดมาแล้วล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งฝนมาแล้วพุ่น อืมนี่ยานาง บัดตำลึง ก็ดีเนาะบ้านอยู่ห่างๆสิสำบายเด้ เออบ่ยากดอกบ่ยากดอกกินอยู่นำกันนั่นล่ะ บ้านเราก็บ่อึดบักม่วงมีแต่เราสิเอาให้ข้อยนั่นล่ะ <laughs> บ้านเราบักม่วงเงยยำย่างอยู่ข้อยก็ไปเอาอยู่หั่นล่ะ ไปหั่น โอ้ย
จะเอายาดม
ยาดมนี่ยัง
ยาดมอยู่ในเนี้ย
ดมทำไมไม่ไม่ได้เป็นอะไรทำไมต้องดม
เอาก็แม่บอกว่าไป
ยังยังไม่ขึ้นรถ ก็พูดเล่นเฉยๆปาดก็ดอกกระเดีย
เพิ่มเหมือนทางเฮาคือบ้าน
เพิ่มสุกเสียแล้วแบบที่นี่บ่เกินมื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วนี่ปาดนี่เนี่ยสุกเบิดละพี่น้องเพิ่นเอาตอนเฮาเบิ่งโอ้ยเบิ่งเนี่ยเหลืองอุยหุยไอไฮเบิ่งเนี่ยข้าวเดียวสุกแล้วล่ะ
ม่วงเศรษฐกิจเด้
ฮะ
ม่วงเศรษฐกิจเด้
ติ
ต้องถูกใจข่อยเกิดใจ
มะม่วงเศรษฐกิจ
เอาเขาขายอยู่น้ำมันอันนั้นเขาขายอยู่น้ำมันอันบขสนี่
โอ้
เดี๋ยวเขาว่าว่าอย่างนี้ล่ะว่าอย่างนี้ล่ะ
บ่
เอาอันบ่อยู่โดนเด้
มะม่วงพันธุ์หยังก่อนเนี่ย
ไปคนสิห้ำ
โอ้ไปไปไปเพิ่นสิไปแล้ว
ให้ไปน้ำบ่นี่ไปก็ไป
ไปบ่ซั่นไปไปนั่งน้ำข่อยก็ได้ปะ
เออจังสิ
ไปน้ำกันนี่ล่ะ